ผมว่าทุกคนคิดเหมือนกันมันอดเปรียบเทียบไม่ได้จริงๆจะมากจะน้อยต่างกันอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่มันต้องมีผมยังเป็นเลยผมยังแบบมันชัดเกินไปว่ะถ้าเกิดแรชฟอร์ดนั่งดูนี้มันจะรู้สึกยังไงบ้างวะมันจะรู้สึกบ้างไหมว่าเออว่ะแม่งต่างจริงๆนะกับตอนที่กูเล่นทำไมตอนกูลงเล่นอยู่ในสนามเกมมันไม่ลื่นแบบนี้วะทำไมคอมเมนต์ทิศทางมันไปในทางนั้นวะหวังว่าแรชฟอร์ดแม่งจะแบบได้ดูได้เห็นบ้างนะถ้ามันไม่ไปเมาซะก่อนในตอนนี้ <laughs> สิ่งที่มันแตกต่างสำหรับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันคือการที่เราอะไม่ไปเสียบอลแดนบนง่ายๆโดยที่แบบเสียเร็วเกินไปเสียในจังหวะที่ไม่ควรเสียแล้วเสียปุ๊บลงมาเล่นเกมรับกันไม่ทันวันนี้สถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นน้อยแล้วมันเกิดขึ้นจากปัจจัยที่เราครองบอลกันได้สักระยะแล้วเราค่อยหาจังหวะจบที่มันเหมาะสมจริงๆคิดเหมือนกันกด17มาเกมโคเวนที่เราสังเกตไหมว่าเราเป็นฝ่ายครองบอลเหมือนกันถูกไหมเกมเจอกับโคเวนที่เกม FA ครับเราครองบอลเหมือนกันเราเดินหน้าเอาบอลใส่หาคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้เล่นเกมรับแล้วรอโต้กลับเหมือนกันแต่สังเกตว่ารูปแบบการเคลื่อนที่ของนักเตะความ smooth ของลูกบอลที่มันไหลลื่นอ่ะมันไปข้างหน้าแล้วมันไปด้วยความ smooth มากกว่ามันมีความไหลลื่นของลูกบอลดีกว่าแล้วจังหวะจะโคนมันเร็วกว่ามันดูแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าแมนยูมันเดินเกมเรื่อยๆเกมมันไม่ได้น่าเบื่อเกมมันไม่ได้อืดเอื่อยมันแค่แบบเราลุ้นว่าเมื่อไหร่แม่งจะยิงได้วะแค่นี้เองที่เรารู้สึกแต่เรื่องรูปเกมที่มันเกิดขึ้นมันมีไอเดียเข้าทำทั้งแบบ back overlap บ้างปีกเปิดเข้าในบ้างมิดฟิลด์ลองหาโอกาสยิงไกลเริ่มมา30วิดาโลมีโอกาสยิงมีโลจากขวาไปซ้ายสุดไปสุดไม่ได้ย้อนมาตั้งตรงกลางแล้วออกขวาใหม่แล้วเปิดเข้าไปบอลล้นฝั่งซ้ายย้อนกลับมาตั้งตรงกลางคือบอลมันเดินโดยที่มันคลองกระแสเกมได้มันคลองสถานการณ์เกมได้แล้วมันไปโดย tempo ที่มันเร็วกว่าเกมที่แล้วด้วยซ้ำสังเกตไหมทั้งที่คู่ต่อสู้ก็เล่นเกมรับนะแล้วเราก็เดินหน้าเหมือนกันแต่วันนี้เกมมันเดินด้วยความ smooth แล้วไม่ติดขัดจังหวะมันไปต่อเนื่องตามที่มันควรจะเป็นจังหวะที่จะฝืนมันก็จะมีจังหวะสุดท้ายที่กานาโชลากไปจบบ้างหรืออาจจะเป็นอันโตนี่หรือคนที่เติมมาแล้วจะจบจังหวะสุดท้ายอาจจะมีฝืนกันไปบ้างแต่ว่ามันมาในลักษณะของการเข้าทำที่โอเคเข้าใจได้มันไม่ใช่ไปฝืนแล้วไปเสียบอลกลางทางและสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้คือมันชัดเกินไปว่าพอไม่มีมาคัสแรชฟอร์ดฝั่งซ้ายอะไลฟ์ที่แล้วหรือแม้กระทั่งคลิปที่ผมตัดสั้นมาพูดถึงแรชฟอร์ด pure ๆเลยอะผมบอกว่าปัญหาของยูไนเต็ดอะสำหรับผมเกมที่แล้วอะหนึ่งในปัญหาใหญ่สำหรับผมคือมาคัสแรชฟอร์ดบางคนอาจจะบอกว่าผมพูดเหมือนกันว่าเฮ้ยฟุตบอลมาเล่น11คนคุณจะโทษนักเตะคนเดียวไม่ได้ผมยกมือเห็นด้วยเหมือนกันผมไม่ใช่ว่าจะโทษแค่แรชฟอร์ดคนเดียวทำให้แมนยูเสีย3ประตูแล้วต้องมาดวลจุดโทษเอาชนะผมไม่ได้บอกว่าแรชฟอร์ดคือต้นเหตุทั้งหมดแต่ผมบอกว่าแรชฟอร์ดอะคือองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้เกมอะที่มันควรจะ smooth แล้วเดินหน้าไปตามจังหวะมันไม่ไปเกมที่แล้วผมอธิบายมาคัสแรชฟอร์ดไว้ว่าจังหวะที่เกมที่พวกคุณถนัดเนี่ยมันคือการเล่น Quick Transition หรือการตั้งรับแล้วโต้กลับการได้โอกาสตัดแล้วโต้เร็วฉาบฉวยไอ้คำเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะคุ้นชิน ยูไนเต็ดชื่นชอบถนัดกับการเล่นจังหวะฉาบฉวยมากๆแล้วคนที่เล่นหลังลายกองหลังเก่งๆเล่นจังหวะฉาบฉวยเก่งๆมันคือมาคัส แรชฟอร์ดคิดเหมือนกันกดเลข10มาทุกคนคุณถนัดที่สุดกับวิธีการเล่นแบบนี้คุณเก่งที่สุดกับการเล่นลักษณะแบบนี้แล้วเรามีบรูโน่ที่เป็นตัวจ่ายให้แรชฟอร์ดแบบรู้กันเลยอ่ะคุณมีนักเตะแบบนี้อยู่ในสนามแล้วคุณเล่นในวิธีการที่คุณถนัดแต่สิ่งที่แรชฟอร์ดทำคือมันทำลายตัวเองมันทำลายเกมของทีมมันทำลายความ smooth เนื่องจากว่าสมมติบอลจากแม็กไกวออกซ้ายให้วานบิซาก้าวานบิซาก้าส่งต่อให้แรชฟอร์ดสิ่งที่แรชฟอร์ดทำไม่ใช่การพยายามให้เกมมันไหลไปตามจังหวะจะไปหรือจะฝากกลางแล้วขยับไปรับบอลหรือจะย้อนคืนเร็วแล้วก็ให้บอลมันเคลื่อนที่แรชฟอร์ดไม่ได้ทำแบบนั้นสิ่งที่แรชฟอร์ดทำมี2อย่าง 1. ลากตะลุยแม้คู่แข่งยืนเรียงเป็นหน้ากระดาน 4-5 คนกูก็จะวิ่งไปชนมึง สิ่งที่ทำอย่างที่2คือดึงบอลย้อนกลับมาดึงจังหวะรอให้ shape เกมรับของคู่ต่อสู้กลับไปยืนจัดระบบระเบียบกันได้แล้วเราก็ไม่มีช่องเจาะแล้วคำถามคือแล้วทีมจะรีบโต้กลับมาทำไมถ้าสุดท้ายมึงจะมาดึงจังหวะ แล้วทีมจะโล้ซ้ายโล้ขวาทำไมถ้าเกิดว่าสุดท้ายมึงจะมาดึงให้ shape เขากลับมาสู่ความปกติการที่เราออกซ้ายออกขวาเพื่อการเปิดช่องตรงกลางเพื่อการให้กระบวนการเกมรับคู่ต่อสู้มันถูกโยกถูกไหมเราต้องการดึงยืดออกเราต้องการเปิดพื้นที่เราถึงได้โล้ซ้ายโล้ขวาเราต้องการให้คู่ต่อสู้ยืนระบบระเบียบเกมรับผิดเราถึงโต้กลับจากรับเป็นรุกฉับไวเราก็เลยทำวิธีการแบบนี้แล้วมันจำเป็นต้องไปตาม step ของมันแต่ประเด็นคือมาคาแรชฟอร์ดแม่งดึงจังหวะเสียหมดผมก็เลย point ประเด็นหลักๆสำหรับผมคนเดียวนะในฐานะแฟนบอลผมก็เลยมองว่าแรชฟอร์ดคือหนึ่งในปัญหาที่ทำให้กระบวนการเกมที่มันควรจะ smooth ไปข้างหน้ามันเสียแล้วจังหวะเพื่อนทุกคนน่ะมันก็ต้องไปตั้งบอลโล้กันใหม่มันก็ต้องไปตั้งบอลหาจังหวะจะโคนกันใหม่แล้วพอมันไปเซตขวาสวยๆพอโยกมาซ้ายดึงจังหวะเสียอีกแล้วนั่นคือเกมที่แล้วที่มันเกิดขึ้นแล้วผมก็บ่นมาคัสแรชฟอร์ดไปเยอะมากๆคือประเด็นนี้แหละแล้วสังเกตเกมนี้เห็นชัดจังหวะที่คาเซมิโร่ออกขวาวานบิซาก้าฝากอันโตนี่วานบิซาก้าเติมไปอันโตนี่เห็นว่า overlap หรือจะ underlap ก็ตามแล้วแต่อันโตนี่เห็นถ้าจ่ายได้เขาฝากแล้วอันโตนี่ขยับต่อจะตัดในบ้างหรือจะอ้อมหลังวานบิซาก้าถ้าคืนอันโตนี่ได้คืนคืนไม่ได้ฝากคืนกาเซมิโร่หรือให้เอริกเซนที่มารับหรือฝากบรูโน่มันมีตัวที่มันคอยรับส่ง smooth แล้วพอขวาเริ่มตันเขาค่อยๆเปลี่ยนแกนแล้วไปเล่นฝั่งซ้ายอาจจะมาตั้งที่กาเซมิโร่โยกไปแม็กไกวหรืออาจจะเป็นการเปิดข้ามไปเลยก็ได้แล้วเกมมันก็เลย smooth ซ้ายขวามันได้โล shape คู่ต่อสู้เว้ยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นความ smooth ของเกมที่มันเกิดขึ้นผมเลยมองว่ามันเป็นเรื่องขององค์ประกอบของนักเตะแต่ละคนที่มันเล่นไปในทางเดียวกันมันเล่นแบบที่รู้ว่ากูจะทำอะไรอ่ะ ไม่ใช่ว่าได้บอลมาปุ๊บไม่รู้อ่ะกูจะดึงจังหวะเกมให้มันช้าทั้งๆที่เพื่อนจะทำอีกอย่างทีมวางมาว่าจะทำอีกอย่างแต่มึงจะดึงให้แม่งช้าหมดมึงจะทำแต่ที่มึงอยากทำโดยที่ไม่ได้สนใจว่าทีมจะทำอะไรแต่วันเนี้ยยึดที่คอนเซปต์ทีมคุยกันมา game plan คืออะไรต้องการทำอะไรแล้วเล่นไปตาม game plan ที่ตัวเองคุยกันมานี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมว่าวันนี้นักเตะยูไนเต็ดตอบสนองต่อสิ่งที่มันย่ำแย่ในเกมที่แล้วได้ดีมากๆหลังจบเกมกับโคเวนที่นักเตะยูไนเต็ดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้จัดการทีมอย่างเอริกเทนฮากตกอยู่ในกระแสความกดดันที่หนักมากๆมันเป็นความหนักในแง่ที่ขนาดกูเข้าชิง FA ครับอะฤดูกาลนี้ที่แม่งย่ำแย่ตัวผู้เล่นบาดเจ็บเต็มไปหมดแต่ความสำเร็จณเวลานี้แม่งคือการที่กูเข้าชิง FA ครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากกระแสรอบนอกคือการที่คุณโดนด่าโดนวิจารณ์คุณดูดิในแง่หนึ่งสำหรับเราเราเข้าใจว่าทำไมเขาถึงโดนวิจารณ์แต่ในแง่ของนักเตะหรือเอริกเทนฮากเขาอาจจะมีคิดในมุมที่แม่งน้อยใจเหมือนกันแบบไอ้เหี้ยกูก็พยายามทุกอย่างแล้วอะจนทีมแม่งมาได้ตรงเนี้ยแต่สุดท้ายสิ่งที่แม่งเกิดขึ้นรอบนอกอะไม่ได้มีคำว่ากำลังใจเกิดขึ้นแม่งมีแต่เสียงวิจารณ์มีแต่คำด่ามีแต่คำดูถูกเหยียดหยามซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็มาจากผลงานของคุณในสนามที่มันดูไม่สมศักดิ์ศรีกับคำว่าผู้ชนะเลยในเกมกับโคเวนที่นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมมองว่าเกมเนี่ยชื่นชมหัวใจชื่นชมสปิริตทีมห้องแต่งตัวที่คุยกันมาแล้วเด้งตัวเองกลับมาลงเล่นเกมนี้พรีเมียร์ลีกอีก 4-5 นัดสุดท้ายทางตรงสั้นๆนิดเดียวให้เก็บคะแนนให้ได้มากที่สุดเพื่อจะไปอยู่ในอันดับที่ดีที่สุดแชมเปี้ยนลีกเราคงตัดทิ้งไปได้แล้วตอนนี้เราก็แค่ทำอันดับให้มันดีที่สุดให้มันไม่แย่จนเกินไปและวันนี้รวมจิตรวมใจกันมาลงเล่นในสถานการณ์ที่ก็มีปัญหาบาดเจ็บเหมือนเดิมแต่ตอบสนองดีเริ่มเกมดีเริ่มต้นด้วยการคุกคามคู่แข่งครองบอลเดินเกมลุกเข้าหาและหาจังหวะยิงประตูใส่อันนี้คือสิ่งที่สำหรับผมผมแฮปปี้นะคิดเหมือนกันกด18มาแล้วกันทุกคน